คนคงไกลเป็นคำนั้นได้
ท่องดีๆกอเอ๋ยกอไก่
กอไก่
ขอไข่ในเล้า
กอไข่ในเล้า
คอขวดของเรา
คอขวดของเรา
คอควายเข้านา
คอไข่ขวางนา
คอควาย
คอควาย
เข้านา
เข้านา
คอคนขึงขัง คอคน
ก็คน
ขึงขัง คอละฆัง
คอละฆัง
ข้างฝา
ข้างฝา สลัง
งองู
นอง นองนู
งองู
นองอู
งองู
นอบาร์บีคิว
งองู
งองู
ใจกล้า
ใจกล้า
จอจาน
จอจาน
ใช้ดี
ใช้ดี
ชอชิง
ชอชิง
ตีดัง
ตีดัง
อันนี้ อะไรเรียกอะไร
ไทย ช้าง
ชอช้างวิ่งหนี
ชอช้างวิ่งหนี
ซอโซ่
ซอโซ่
ล่ามสี
ล่ามสี
ซอกระเซย
ซอกระเซย
สู้กัน
สู้กัน
ยอผู้หญิง
ยอผู้หญิง
โสภา
โสภา
ดอสดา
ดอสดา
สวมพัน
สวมพัน
ตอบันตัก
ตอบันตัก
ถนฐาน
ถนฐาน
ถอฐาน
ถอฐาน
เข้ามาลง
เข้ามาลง
นอนางมณโฑ
นอนางมณโฑ
หน้าขาว
หน้าขาว
ทอผู้เฒ่า
ทอผู้เฒ่า
โอป้าเดินย่อง
โอป้าเดินย่อง
นอนเณร
นอนเณร
ไม้มง
ไม้มง
นี่ดูด้วยจำด้วยนะ ดอเด็ก
ดอเด็ก
ขี้ดื้อ
แซ่
ดอเด็กตั้งนิมนต์
อุ้ย mama
อย่าพึ่ง ตอเต่า
ตอเต่า
หลังตุง
หลังตุง
ถอถุง
ถอถุง
แบกขน
แบกขน
ทอทหาร
ทอทหาร
อดทน
อดทน
ทอธง
ไทยแลนด์
ไทยแลนด์ ทอธงไทยแลนด์ ทอธง อย่าธง
That's Thailand.
อย่า
ทอธงไทยแลนด์
ไทยแลนด์ นอหนู
นอหนู
ควักไขว่
ควักไขว่
บาร์บีคิว
Lekker.
บอใบไม้
บอใบไม้
ทับถม
ทับถม
ปอ
นอนอลอย
ปอปลา
ปอปลา
มาม่ากินอันเนี้ย <laughs> ผอผึ้ง
ผอผึ้ง
ทำรัง
ทำรัง
ฝอฝา
ฝอฝา
ทนทาน
ทนทาน
ฟอ พอพาน
พอพาน
สะอาด พอพานวางตั้ง
ของกิน
ฟอฟัน
ได้กิน
นี่ ฟอฟันสะอาดจังขาวปิ๊ง
ได้ big noise.
เนี่ย ภอสำเภา
ภอสำเภา
กลางใบ
กลางใบ
มอม้า
No.
มอม้า คึกคัก
คึกคัก
ยอยักษ์
ยอยักษ์
เขี้ยวใหญ่
เขี้ยวใหญ่
รอเรือ
รอเรือ
พายไป
พายไป
ลอ
แม่จ้า
ลอลิง
แม่จ้า
เรียกอะไรลอลิง อันนี้เรียกลิง
ลอลิง
ลอลิงไต่ราว
แม่ชา
วอแหวน
วอแหวง
วงยาว
วงย่าง
สอสลา
สอสารา
เงียบเหงา
เย็บเหยา
สอฤษี
สอสุหลี
สอฤษี
สอลุสี
หนวดยาว
หนวดยาว
สอเสือ
สอเสือ
ดาวคะนอง
ดาขนอ
หอหีบ
หอหีบ
ใส่ผ้า
สายผ้า
จอจุฬา
จอจุฬา
ผ้าพยอง
ปาพยอ
อ้ออ่าง
อ้ออัง
เงียงงอง
แน่นอน
หอนกฮ
อนูคู่
ก ตาโต
อร่อย
อร่อยไม่ได้ อันนี้ไม่กิน
ได้กิน
อันนี้ตาโต
ทาท
ตาโต
ู
ตาโต
ทาทู
ตาโต <laughs> ท่องฮอนกฮูก ถึงฮอนกฮูกจริงๆ เด็กๆเคยท่องมาแล้วโตไม่ได้มาเล่นด้วยนะฮะ
Ik kan niet bij alfabet.
เออ นี่ไงต้องเขียน
ไม
อยู่ต้องเขียนทุกๆวัน
่ ไม่ ไม่ไม่จ้า
โอ้ย อะไรนะฝรั่งก็ไปไม่ได้ อันไทยก็ไปไม่รอด โอ้ยละปวดหัวกับฝรั่งน้อย
ไม่ ไม่ ไม่เอาอันนี้
ไม่เอาอันนี้
ไม่
โอเค งั้นอ่านฟรันดีกว่า งั้นเรียนภาษาตอนนี้กำลังเรียนหนังสือนะคะ
ไม่ โอเค no โอเคเออ
กำลังท่องเรียนภาษาฟรันอยู่เนาะ
ไม่ ไม่ไม่ฟอน no no
อ่านว่าอะไร
no no ไทย
ให้มามาสอนไหม
อย่า
เอ้ย อารมณ์ไหนวันนี้